สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศบ่งบอกถึงความรักความห่วงใยที่คุณแม่มีต่อลูกค่ะ และยังหมายถึงความรักความผูกพันของลูกที่มีต่อคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และยังรวมถึง หัวหน้าครอบครัวค่ะ ที่รักและห่วงใยภรรยาและบุตรนะคะ เป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ เป็นเรื่องของความผูกพันที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจที่ดี เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จอะค่ะ เทพเสาร์นะคะ คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากที่เศร้าผ่านในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกทุกข์ทรมานใจ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ เขาเรียกว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสนะคะ ผ่านจุดที่ยากที่เศร้ามาได้แล้ว มันทำให้คุณเนี่ยจิตใจหนักแน่นเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถอดทนต่อเรื่องยากได้ ทำ ทำให้คุณเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ายืนอยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะ คือชุดนี้ถ้าคุณผ่านจุดที่เศร้า ผ่านจุดที่ยากมาแล้ว จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและก็ยั่งยืน มีความเป็นผู้นำ เป็นเสาหลักของครอบครัว ทำงานเก่งขยันอดทน และก็เข้มแข็งหนักแน่นค่ะ ทำเพื่อคนที่คุณรัก ทำเพื่อครอบครัวของคุณนะคะ เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค่ะ ในช่วง ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ไพ่พระนางสุรัสวดีเนี่ยแทนคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าทำงานประจำค่ะ ถ้าทำงานประจำก็หมายถึงมีเจ้านาย หัวหน้า ผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือส่งเสริม ให้การสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เป็นที่รักใคร่เมตตาของคนรอบข้าง แต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะ หมายถึงการได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำแล้วมีความสุข แล้วความสุขตรงนี้ค่ะ สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง สร้างรายได้ทรัพย์สินเงินทองที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น และยังสามารถทำให้คุณเนี่ยมีเวลาได้อยู่กับคนรัก ได้อยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หลากหลายอาชีพนะคะในชุดนี้นะคะ แต่ว่าจะเน้นอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับ คนที่มีพรสวรรค์เฉพาะด้านนะคะ งานที่เป็นเรื่องของความรักความชอบเฉพาะทาง อย่างเช่นบางคนชอบดนตรีชอบเสียงเพลง บางคนชอบหนังสือชอบตำราชอบในเรื่องของการพัฒนาความรู้ หรือบางคนชอบศิลปะ ชอบอาหารชอบเครื่องดื่ม แต่จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าการขายงานออนไลน์ การทำธุรกิจส่วนตัวเป็นหลักค่ะ เป็นที่มาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าความสำเร็จทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในยุคนี้นะคะ แค่มีความรู้และมีความสุขอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วค่ะ จะต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็มีการตลาดที่ดี แล้วรายได้ที่ดีจึงจะตามมาค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครโสดอยู่ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เจอคู่รักที่ถูกใจค่ะ เชื่อว่าหลายคนเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน กว่าจะเจอความรักที่มีความสุขได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลากันพอสมควรค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ดี ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็มีเกณฑ์จะได้เจอผู้หญิงที่ดีค่ะ สวยเก่งรวยจิตใจดี เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ผู้หญิงเก่งคือเบื้องหลังของความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอผู้ชายที่มีจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำ เป็นเสาหลักที่มั่นคง เป็นที่พึ่งที่ดีให้กับคุณได้ค่ะ ในเรื่องของ คู่รักที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แทน แทนครอบครัวที่มีความอบอุ่น อ่า ถ้าใครยังไม่มีลูก มีโอกาสที่จะได้มี มีบุตร มีบุตรอย่างที่ ที่คุณต้องการนะคะ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ยหมายถึงอภิชาตบุตรอะค่ะ เด็กมีบุญมาเกิด เด็กที่ เด็กที่เกิดมาเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับคุณและครอบครัวค่ะ เป็นความรักที่มีความสมบูรณ์แบบอะค่ะ เป็นครอบครัวที่ เป็นครอบครัวที่แบบ เอ่อ มีเด็กมาเติมเต็มแล้วทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคนที่ มีลูกมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ยังหมายถึงช่วงเวลาที่คุณและครอบครัวของคุณนะคะ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามากขึ้นนะคะ เป็นช่วง ช่วงความรู้สึกดีๆ เป็นช่วงความทรงจำที่น่าประทับใจ เป็นช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วยังเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีโอกาสที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พ่อแม่ลูกอยู่รวมกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความทรงจำที่ประทับใจค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ชุดนี้ต้องระวังเรื่องของความเครียดนะคะ อย่าเครียด อย่าหักโหม ทำงานหนักมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าคุณจะต้องบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือต่อยอดทำธุรกิจ หรือในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถเพื่อที่จะพัฒนาให้ตนเองประสบความสำเร็จอะค่ะ มันต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็ใช้กำลังแรงกายแรงใจนะคะ ในชุดนี้สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเครียดหรือหักโหมมากจนเกินไป มันอาจจะไปกั้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การใช้จินตนาการ หรือการพัฒนาความรู้ เพราะฉะนั้นจัดสมดุลให้ดีๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายบ้างตามความเหมาะสมค่ะ ในเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แบบรุนแรงหรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องกังวลใจมากมายค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดวงภาพรวมค่ะ ถ้าดูแลเอาใจใส่สุขภาพเป็นอย่างดีถือว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ก็จะขอสรุปว่าชาวราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจหรืออาชีพการงานที่มีความมั่นคงขึ้น แล้วก็มีเวลาให้กับคนรักและครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ